เช้านี้เราจะทำเมนูสิ้นคิดนะคะ มันไวดีนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งวัตถุดิบเราก็ไม่ต้องอะไรมากนะคะ แล้วก็เก็บมาแล้วนะคะ นี่คือกระเพรา เป็นกระเพราที่ กลิ่นหอมหอมหอมมากเลยนะคะ หอมฉุนเลยนะคะ แล้วก็เผ็ดร้อนด้วยนะคะ นี่นะคะกะเพราแดง กะเพราแดงนะคะ ไม่ใช่กะเพราเขียวๆแบบที่เขาขายตามร้าน ผัดกะเพรานะคะ ไม่ใช่นะคะคนละแบบ แล้วก็พริกเราเก็บมาแล้วนะคะ นี่นะคะบางทีก็ขี้เกียจวิ่งไปเนาะก็ใส่กล่องไว้ วัตถุดิบจากสวนนะคะแล้วก็หน่อไม้ที่ต้มไว้นะคะ ก็จะกระเทียมนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะอกไก่ อกไก่เนาะ สองอกเนาะ อกไก่ สองอกนะคะ อันนี้คือเครื่องปรุงของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะโขลกพริกแล้วนะคะ พริก เยอะเลยนะคะ เพราะว่าไก่เยอะนะคะ ไก่เยอะหน่อไม้เยอะหน่อย เดี๋ยวมันจะกระเด็นเนาะ ใส่กระเทียมนะคะ ให้น้องช่วยตำ <laughs> มันพริกมันเยอะมาก ร้อยแล้วนะคะ ครึ่งครกเลย อยากให้รสจัดรสจัดจัดนะ น้ำมันนะ น้ำมันลงไป ทำไข่ดาวก่อนนะคะ แล้วค่อยผัด เมื่อกี้ลืมไป นี่ ไข่แตก ไข่แตก นี่นะคะ สองฟอง ก็จะผัดต่อไปเลยนะคะ อกไก่แต่ว่า แอบมีหนังติดมานิดนึงเดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องเอาหนังใส่ก่อน มีหนัง มันมีหนังติดมาด้วย นิดนึง นี่ หนังใส่ไปก่อน จะได้เป็นน้ำมัน หน่อไม้นี่ต้มแล้วนะคะ ไม่ใช่เป็นหน่อไม้สดนะคะ จากสวนเรานี่แหละ มันเยอะนะคะ เราก็ต้องต้มเก็บไว้ กินนะคะ เดี๋ยวต้องผัดนานๆ เพราะว่าหั่นไก่ชิ้นใหญ่เกินไปเดี๋ยวหยุดกล้องไว้ก่อนแล้วกัน ปรุงรสนะคะ ซอสถั่วเหลืองด้วยเนาะ ถั่วเหลือง หนึ่งช้อน น้ำมันหอย หนึ่งช้อน เพราะว่าเราใส่2ช้อนแล้วกัน เกลือไม่ต้องนะน้ำปลาไม่ต้องใช่ปะ น้ำปลาใส่ไหม ใส่ปะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลด้วยนะ น้ำตาลนิดนึงน้ำตาลช้อนชาก็พอเนาะ พอละปรุงรส1ช้อน ใส่อีกนิดนึงดีกว่า ไม่งั้นมันจะไม่อร่อย กะเพรา1กะละมัง คนชอบ ใส่เยอะๆนะคะ เผ็ดร้อนนะคะ ผัดกะเพราทีไรมาทั้งสวนเลยนะคะ เรากินที่ร้านเขาใส่ให้เราแค่3ใบนะคะ หอม ควรผัดแบบแห้งนะคะ ไม่ชอบน้ำแฉะๆนะคะกะเพราอกไก่หน่อไม้สดนะคะนี่พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเรียบร้อยตั้งโต๊ะแล้วนะคะกะเพราของเรา ไข่ดาว